ใช่
ไม่จริงใช่ไหมเพคะ
อย่างที่เธอเห็นเนี่ย เขากำลังจะแต่งงานกับฉัน และกำลังจะได้เป็นว่าที่พระสวามีของฉันยังไงล่ะ
ขอบคุณพี่แหม่มนะครับ
อีนวล รู้แล้วเนี่ย ก็เลิกยุ่งกับพี่ขวัญฟ้าสักที ตัดใจซะเถอะนะ พี่ขวัญฟ้าเนี่ย เขายังบอกกับฉัน ว่าเขาเลือกฉัน และเขาก็รักฉันมาก เขารักฉันคนเดียวเท่านั้น และเขา ไม่เคยรักคนอย่างเธอเลยอีนวล นางเฉลยอย่างเธอเนี่ย ขวัญฟ้า เขาไม่คงเอาอนาคตไปฝากกับเธอหรอก แต่ดูไปดูมาแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาของเธอ ยังสวย ยังสาว และก็ยังเด็กอยู่ด้วย ฉันว่านะ ไปเริ่มต้นใหม่ซะเถอะ ถ้าจะมีผัวสักกี่คนก็ได้ ไม่น่าเกลียด ไม่มีใครเขาว่า แต่สำหรับฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้ ฉันจะต้องมีพระสวามีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันอาย ฉันอายที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครหลายคนยังไงล่ะอีโดน
อ๋อ องค์หญิงอาย
ใช่
ที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครหลายคน แต่องค์หญิงไม่อายเหรอเพคะ ที่แย่งผัวคนอื่นเข้ามา
อีนวล นี่ต่อหน้าพระที่นั่ง มึงยังกล้าปากดีอยู่อีกเหรอ กูไม่ฆ่ามึงสักบุญแล้ว <laughs> มึงก็คงจะกลัวว่าจะขาดกันสินะ คงรักมากสินะ ดี อย่างนี้แหละกูชอบ เพราะฉะนั้น ฉันจะยื่นข้อเสนอให้กับเธอ ฉันจะไม่เอาเปรียบคนอย่างเธอ และฉัน ก็จะไม่ให้เธอนั้นกลับไปมือเปล่า บอกมา ว่าขวัญฟ้าเนี่ย เท่าไหร่
หม่อมฉันนวลจันทร์เป็นสาวบ้านนอก ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่รู้จักคำว่าซื้อ หม่อมฉันไม่รู้จักคำว่าขาย
อีนวล
หม่อมฉันไม่รู้เพียงค่ะ
นี่กูซื้อมึงไม่ขาย ถ้างั้นกูเช่าก็ได้ ชั่วโมงละเท่าไหร่ มึงตอบมา
โธ่ นับภาษาอะไร กับคำว่าเช่า คำว่าขายหม่อมฉันยังไม่รู้ และคำว่าเช่าหม่อมฉันจะรู้ได้ยังไงเล่าเพคะ
อ๋อ นี่มึงไม่รู้เรื่องอะไรเหรอฮะอีนวลอีโง่ กูจะบอกมึงให้ก็ได้อีถอย เช่า ก็ไม่ให้ ทั้งขายก็ห่วง ทออีเมียหลวง ใจร้าย ขายได้เงินมา มึงก็หาผัวใหม่ ยังได้ เงินใช้ อีกเฉยๆของแบ่งกันใช้ เอาผู้ชายมาแชร์ หรือหล่อนจะแปล ให้ฟรี อย่าว่าใจดำ ถ้าทำปากดี อย่าคิด ยวนยี เยาะเย้ย เสียทองท่วมหัว ขายผัวมาเถอะ ขายเถอะ ขายเถอะเนื้อที
พี่ปู
อย่าทำเป็นมอนฉันกันมากมี อย่าทำโอเอ ช่วยเออ แม่สร้อยสแตนเลส เอาเงินมา ขอบใจมาก
พี่ขุนฟ้า
กูจะ เอาเงิน ฟาดหัว ออกไป เพื่อซื้อ เอาผัว ฉลาย ได้เงินแล้วก็ใส่หัวไป
ฟังสิ้น สดับ คน สัปดน มาพูดหวังผล ซื้อผัว เงินทองก็ให้ เงยขาดหัว มันซื้อควายวัว เลยไหว ถ้าเป็นสาวแซ่ ไม่แค่ซื้อ ทำไมไม่ซื้อ ผัวทอด
อีนวล
หนุ่มแก่ก็เมา จะเอาให้หมด เอาผล ประโยชน์ ไม่ยาย พ่อแม่ สอนสั่ง ได้ฟังไว้ มีผัว ไว้ขาย ไม่
อีหลวง
ปล่อยมันสิ
พี่ข้างในเย็นก่อน
ฉันจะฆ่ามัน
พอได้แล้ว ฉันทนไม่